สำหรับใครที่ไม่รู้จักโชว์รูมเรานะ ไม่รู้ว่าเรามีรถเยอะขนาดไหนบอกเลย FC นี่บรรยากาศโชว์รูมของเราหาง่าย และไม่เหมือนใครสต็อกรถ FC ถึง 400 คันจ้ะ FC นะ มาจากที่ไหนกันแล้วแต่ไม่ผิดหวังแน่นอนคุณได้รถกลับบ้าน ถามหารุ่นไหน มีหมดเลยรถคอกทำกิน กระบะสร้างอาชีพ รถเก๋งขับสบายๆ เราก็มี และที่จะฝั่งโน้นฝั่งโน้นโน่นโน่นโน่นอ่ะติดติดนิดนึง ศูนย์ซ่อมและมาตรฐานของเรานะจ๊ะ FC จ๋าต้องสำหรับลูกค้าของเรานะคะ ต้องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะหลังงานขายต้องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง FC นะไม่ต้องเสียค่าแรง เราฟรีค่าแรงให้นะคะ ตลอดอายุการใช้งานสำหรับลูกค้าของเราเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้เลยเอาคันไหนมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้หมดเลย แค่ล้างรถน้ำอุ้ยจะว่าเม็ดนึงเนาะใครที่อยากได้นะคะทักหาเราได้เลยนะ บอกเลยว่าโชว์รูมของเรามีจริง ๆรถเยอะจริง ๆ การันตี confirm เปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่า 40 กว่าปีนะคะ ไม่มีรถชนหนัก ไม่มีรถน้ำท่วม สบายใจได้นะคะ FC จ้าใครที่อยากได้นะคะ โทรหาเจ๊ยนที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยจ้า